สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้เราจะมา present เรื่องกลุ่มหินตะรุเตานะครับผม ผมนายสุภาพสัมพันธ์นะครับผม 6524031ครับ
ส่วนผม นายพุทธิพงศ์มานะนะครับ 6524102 ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาเริ่ม present กันเลยดีกว่านะครับ กลุ่มหินตะรุเตานะครับผมเป็นกลุ่มหินที่เป็นหินตะกอนที่มีอายุเก่าแก่มากที่สุดในประเทศไทยนะครับผม ลักษณะโดยทั่วไปของหินกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหินทราย แล้วก็หินดินดานแทรกสลับกันอยู่นะครับ ส่วนบนของกลุ่มหินนี้พบหินปูนแทรกสลับเป็นชั้นบางๆ โดยหินแบบฉบับหรือ type section อยู่บนเกาะตะรุเตานะครับผมเป็นเกาะนอกฝั่งทะเลอันดามันนะครับ เชื่อกันว่าตะกอนของกลุ่มหินตะรุเตาน่าจะมาจากทางทิศตะวันตกนะครับ กลุ่มหินนี้มีหลายชื่อเรียกเช่น หินควอตไซต์ตะรุเตา หรือชุดหินภูเก็ตนะครับ
ครับผมในส่วนของการกระจายตัวของกลุ่มหินตะรุเตานะครับ ในทางภาคเหนือนะครับ ก็จะพบเป็นหินควอตไซต์ผาบ่องนะครับ ทางใต้ของแม่ฮ่องสอน แล้วก็บนหินเขาอุ้มยอมนะครับ เส้นทางตากแม่ฮ่องสอนครับผม แล้วก็ทางภาคตะวันตกนะครับ ก็จะพบที่บริเวณห้วยหวาย ตรงตะวันตกบ้านหลังเขานะครับ อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ แล้วก็บริเวณบ้านลังเข้นะครับ ทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีครับ แล้วก็ภาคใต้นะครับจะอยู่ที่บริเวณเขาท้องโตนดนะครับอำเภอศรีชน จังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็บริเวณตะวันตกและตอนกลางของเกาะตะรุเตา จังหวัดสตูลครับ แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่านับตั้งแต่ทางตะวันออกของจังหวัดเชียงใหม่ประมาณเส้นลัติจูดที่ 100 ไปทางเหนือจดชายแดนพม่าครับเลื่อยลงมาทางใต้จนถึงอ่าวไทย ไม่พบหินอายุแคมเบรียนถึงออโดวิเชียนอีกเลยนะครับผม อีกทั้งหินกลุ่มนี้นะครับปรากฏเฉพาะในแผ่นฉานไทยเท่านั้น สำหรับประเทศไทยนะครับ เราจึงไม่พบหินอายุนี้ณที่แผ่นแปรสัณฐานอื่นๆครับผม ถัดมานะครับเราก็จะมาดูกันที่การระดับชั้นหินของกลุ่มหินตะรุเตานะครับ ซึ่งกลุ่มหินตะรุเตานะครับ ก็จะแบ่งออกได้ 3 หมวดหินนะครับ ได้แก่หมวดหิน MF1 MF2 แล้วก็ MFC ครับผม ตามการจัดแบ่งของคุณลีนะครับผม โดยจะใช้ความหนาอยู่ที่ 890 เมตรนะครับ โดยใช้ข้อมูลอ้างอิงจากคุณอาเคแมนครับ ครับผมในส่วนของหมวดหิน MF1 นะครับผม หมวดหินนี้นะครับเป็นหมวดหินที่อยู่ชั้นล่างสุดนะครับ บริเวณเกาะตาลูเตานะครับ จะมีความหนารวมกันประมาณ 80 เมตร แล้วก็บนเกาะลังกาวีนะครับ จะมีความหนาอยู่ประมาณ 1,620 เมตรครับผม ซึ่งหินชั้นด้านบนของหมวดหินนี้นะครับ เป็นหินโคลนแล้วก็มีหินทรายแป้งเป็นชั้นบางๆอยู่ครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะพบเป็นหินทรายปนโคลนที่หนาแล้วก็มีขนาดที่หยาบนะครับ สะสมตัวอยู่ด้านบน ก็จะเป็นแบบ coarsening upward นะครับผม แล้วก็มีการแสดงลักษณะของชั้นตะกอนเฉียง โครงสร้างรับน้ำหนักนะครับ ริ้วคลื่น ชั้นตะกอนถล่มถลายแล้วก็รูชอนไชนะครับผม ในบริเวณนี้นะครับก็จะไม่พบซากดึกดำบรรพ์นะครับ แล้วก็ชั้นตะกอนทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยนะครับผมจะแสดงถึงสภาพแวดล้อมการสะสมตัวแบบนอกชายฝั่งครับผม
ครับผมสำหรับหมวดหิน MF2 นะครับ มีการแบ่งเป็น3หมู่หินได้แก่ MF2-1 MF2-2 และ MF2-3 นะครับ โดยที่ MF2-1 มีความหนาเฉลี่ยประมาณ 150 เมตรบนเกาะตะรุเตานะครับผม แล้วก็ 550 เมตรเป็นเกาะลังกาวีนะครับผม ประกอบไปด้วยหินทรายเม็ดหยาบถึงละเอียดชั้นหนาถึงหนาปานกลาง มีสีแดงสลับกับสีน้ำตาลนะครับ มีการแสดงลักษณะชั้นตะกอนเฉียง พบชั้นกรวด ชั้นแร่หนัก และชั้นเถ้าธุลีภูเขาไฟนะครับ แทรกอยู่บน แทรกอยู่บ้างนะครับผมเป็นชั้นบางๆนะครับ พบซากมันพวกไทโลไบต์นะครับ มีสภาพแวดล้อมของการสะสมของตะกอนเป็นแบบ คลองปากแม่น้ำนะครับผมอยู่ติดกับบริเวณชายฝั่งนะครับ
เข้า
สำหรับหมู่หิน MF2-2 นะครับผมมีความหนาประมาณ 250 เมตร บนเกาะตะรุเตาและ 550 เมตร 540 เมตรนะครับขออภัย บนเกาะลังกาวีนะครับผม ประกอบด้วยหินทรายชั้นบางมีขนาดตะกอนละเอียดถึงหยาบปานกลางนะครับผม บางบริเวณมีการแทรกสลับด้วยชั้นกรวดชั้นดิน และเถ้าธุลีภูเขาไฟนะครับ MF2-3 นะครับผม มีความหนาประมาณ 160 เมตร และ 500 เมตร บนเกาะลังกาวีนะครับ ประกอบไปด้วยหินทรายเม็ดละเอียด ถึงละเอียดมาก สีม่วง มีชั้นบางของเถ้าธุลีภูเขาไฟ แทรกสลับบ้างเพียงเล็กน้อยในตอนกลางนะครับ ตอนบนส่วนใหญ่จะเป็นดินโคลนนะครับผม มีแผ่นแร่หรือแร่เกล็ดจำพวกไมก้าชัดเจน จากการวางตัวของหินทรายส่วนใหญ่ มีลักษณะ เอียงเป็นมุมต่ำนะครับ มีซากดึกดำบรรพ์จำพวกไทโลไบต์และหอยแบคคิโอพอดได้ชัดเจนนะครับ สภาวะการสะสมตัวของตะกอนเป็นแบบ หาดทรายถึงชายฝั่งตอนบน และอาจจะมีสันทรายด้วยนะครับ
และสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นหมวดหิน MFC นะครับผมซึ่งหมวดหิน MFC นะครับจะมีความหนาเฉลี่ยอยู่ประมาณ 160 เมตรนะครับบนเกาะตะรุเตา และก็ 500 เมตร บนเกาะลังกาวีครับผม ซึ่งเป็นชั้นทรายนะครับที่มีขนาดละเอียดจนถึงทรายแป้งนะครับในตอนล่าง และก็เป็นชั้นหินโคลนในตอนบนครับผมแบบซึ่งเป็นแบบ firing upward ครับผม ถัดมานะครับก็จะมีชั้นหินปูนบางๆนะครับเป็นชั้นแร่หนักและก็ธุลีภูเขาไฟปรากฏอยู่ตอนบนนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะพบซากดึกดำบรรพ์จำพวกไตโลไบต์นะครับผม และก็บริเวณนี้ครับจะมีการสะสมตัวแบบหลังสันทรายติดกับทะเลสาบนะครับผม แล้วก็ตอนบนนะครับก็ได้เปลี่ยนเป็นกลุ่มหินทุ่งสงของไทย แล้วก็กลุ่มหินเซตูนนะครับของประเทศมาเลเซียครับผม
ครับผมสำหรับซากดึกดำบรรพ์นะครับผม ซากดึกดำบรรพ์ที่พบในบริเวณเกาะตะรุเตาครับผม มีสัตว์จำพวกไทโลไบต์หลายชนิดและหอยแบคคิโอพอด ในหินตะกอน บนเกาะตะรุเตานะครับผมซึ่งส่วนใหญ่กำหนดอายุให้เป็นปลายยุคแคมเบรียนนะครับ ครับผมและนี่นะครับคือเอกสารอ้างอิงที่เราได้นำมาใช้นะครับผม จากหนังสือธรณีวิทยาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับผม บทที่ 5 ธรณีวิทยามหายุคพาลีโอโซอิกนะครับผมสืบค้นเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2567 นะครับผม จากอาจารย์บัญญา จารุศิรินะครับผมแล้วก็คณะนะครับผม
ครับผม และนี่ก็คือรายชื่อสมาชิกผู้จัดทำนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับกลุ่มเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ